โซน อ๋อ วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอ Festival
หมู
หมู อ๋อ อันนี้เบียร์
Yes.
เบียร์ from เยอรมัน อ๋อ have for sit
Eh?
อันนี้ souvenir souvenir Too much present ตอนนี้เรามาเดินตลาดกันนะคะ Cat นี่มีต่างหูด้วย มีสร้อยด้วย แหวน How much for ring? One ring.
Hmm?
Five euro. I think video now is good because it's no no dark.
Yeah.
อันนี้อะไร อันนี้เป็นเครื่องเทศ นี่เป็นเครื่องเทศ Potato นี่เป็นมันฝรั่ง
<laughs>
ฮอทดอก ฮอทดอก อ๋อ อันนี้เป็นอะไร เบียร์ เบียร์ สิบสองยูโร เจ็ดยูโร อันนี้ฝรั่งก็มานั่งกินเบียร์กันนะคะ มีมัง
Mi manchi.
อะไร
<laughs> Sweet.
Sweet
Yes.
ครอบครัวหล่อไหม <laughs> จ้า Ciao everyone. อืม ขนมนะคะ อันนี้เป็นของเล่น นี่เป็นแก้ว souvenir บาร์เบียร์เบียร์บาร์